เออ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  กูเปลี่ยนปกแล้วถูกไหม เออกูยังไม่ได้เช็คเลยช่างมันละ <laughs> กูเปลี่ยนปกแล้วใช่ไหมเออช่างมันละ ผมเหงาผมเศร้าแล้วผมท้องมากนั่งเล่นเดี๋ยวไอ้เหี้ย เย่
どのファイトにする？
ซื้อมาแม่งเดี๋ยวแม่งไม่คุ้มอ่ะ
どのファイターにする？
ตึ๊ดตึ๊ด
どのデッキにする？
อืม เด็กไหนดีวะ คิดหนัก อันนี้เลย
どのファイターにする？
ผมเหงาผม
お願いします。
このファイト、
เศร้าแล้วผมท้อง
俺が勝つ。
เปายิ่งฉุกไป เริ่มหลัง Happy New Year นั่นสลอดเซนเนี่ย Happy New Year เขาสลอดจุ๊บมัวสักที
スタンドアップ、
スタンドアップ、ヴァンガード。
ヴァンガード。
ก็คุยได้เล่นๆขำๆ
スタンドアンドドロ
ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันตอนนี้
ー。ライド。
I'm the bird of sword
エネ ルギージェネレーターをセット。
เอ้ย สวัสดีสลอดนะครับผม
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
โอ้ยเหี้ยมือเน่า
ライド。
ไรดู
エネルギージェネレーターをセット。
วันนี้มาชิลนะวันนี้เหงาวันนี้เศร้าวันนี้ท้อง
スキル発動。
เสีย อ่ะเออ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  no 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 โอ้ยเหี้ยมืออนาถขนาดนั้น
スキル 発動。
เกียร์สอง
クレストをセット。
ขอบคุณมากเหี้ยเกลือ กูยอมแพ้ได้เลยไหม
コール。
กูอยากยอมแพ้
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
เจอ live Vanguard อย่างงี้ไม่มีอะไรจะคุยจริงคุยได้คุยเรื่อยเปื่อยคุยได้
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
แบบ กูเหงา
ドライブチェック。
โอ้ยเหี้ยหดหู่อะ กูเห็นการ์ดกูหดหู่เลย การ์ดในมือกูเน่า
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。スキル発動。
เน่าและเศร้าด้วย สกิลฮัสโต
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
ชีวิตมันน่าเศร้าอย่างเงี้ย
パワープラス。
มารับก็ได้ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะขนาดนั้น
ノーガード。
สลอดเซนครับสลอดสามารถสนับสนุนโอ้ยเฮียฮิวสลอดสามารถสนับสนุนผมได้นะครับผมแบบ
ドライブチェック。ヒールトリガーだ。パワープラス。
สัก400อ่ะเพื่อให้ซื้อเด็กใหม่ <laughs> สลอดสนับสนุนผมได้ถ้าสลอดอยากสนับสนุน400เองเพื่อเด็กใหม่น่ารักน่ารักผมอยากได้มากเลยนะฮะ
ダメージチェック。
ターンエンド。
น้องตัวใหม่
私のターン、ドロー。
เดรไลเตอร์ทิ้งไป
ライド。
เซกไปโดโด
スキル発動。
เฮ้ยนั่นมันฉี่รถไทยดีครับผมฉี่ร้านนี่กูไม่รู้จะลำไงเลย
コール。
เอ้ยนั่นมันอีโอดีครับผมสลอคิมจองอือเออไม่ใช่
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。ダメージチェック。
โอ้ยเฮียตีแม่งไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่วันนี้มาชิลวันนี้มาชิลไม่ได้คิดอะไรมากวันนี้เหงาวันนี้เศร้าแล้ววันนี้ท้อง
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ドライブチェック。
ไม่ออกไอ้ฮี่หดหู่
ダメージチェック。
โอ้ตีมันไม่เข้าแล้วกูหดหู่เลยมันคงไม่มีเทคอะไรที่แบบมันบัฟหรอกใช่ไหมอ๋อไม่ใช่มันไม่มี
ターンエンド。
俺のターン、ドロ
เดี๋ยวรอ
ー。
มันลามกูแล้วมันลามกูแล้วโอ้กูโดนต่อกูโดนต่อ
ライド。スキル発動。コール。スキル発動。
อ๋อ มันลามกูช่วยกูด้วยกูโดนต่อ
オーダー発動。コール。
อ๋อ
スキル発動。
เอาจริงเกมการ์ดนี่กูควรมานั่งเล่นตอนวันที่10 เนาะแต่กูมาฝึกก่อนแล้วต้องฝึกเพื่อความแข็งแกร่ง
スキル発動。コール。スキル発動。
โอ้เฮียเผากูหมดเลย
スキル発動。
หูจังเลย เซนเออร์อยู่เปล่าเอ้ย
コール。
กูเหงา
コール。
คุยกับกูด้วย
スキル発動。
ก่อนที่กูจะโดนอีกฝ่ายรำตาย
スキル発動。
กูว่าใกล้แล้วล่ะ
パワープラス。ヴァンガードにアタック。
<coughs> 16,000ครับ16,000 16,000กันครับ16,000
ノーガード。
อ๋อคือ
ダメージチェック。オーバートリガー。
เฮ้ยเฮ้ย
パワープラス。
ออกตอนนี้ดี
ヴァンガードにアタック。
มึงเผื่อเช็คได้อะกูให้มึงเช็คเลยอะเผื่อถ้ามึงเผื่อเช็คได้อะ
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。ドロートリガーだ。
ตกใจหมด
パワープラス。
ริว
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
โอ้มือค่อนข้างใช้ได้ เฉียรานุย ทิ้งนี่ไปเลย
ライド。
มันไม่ใช่เฉียรานุยมึงชื่ออะไรนะ ไม่ใช่เฮีย เอาคอลงมา
スキル発動。
มึง เฉียรานุยถูกแล้วไอ้เฮียเฉียรานุย
スペリオルコール。
โอ้แดกได้อร่อยมาก
スペリオルコール。
เชียรานุย ไปเลยเชียรานุย เฮ้ยผิดใบเกือบแล้ว
ドライドジェネレーション。
วันที่10กูต้องชนะได้ เพราะว่าเรานั้น
スキル発動。
จะไม่ยอม <laughs> จะไม่ยอมแพ้พ่ายเด็ดขาด
スキル発動。
パワープラス。
เฮียเนี่ยแหละ ไป19,000ขวดกลางไปเฮีย
ヴァンガードにアタック。
ไม่เอาแล้วกัน
ガード。
กูไม่ยอมกูไม่ยอม ไม่ยอม หงาย
スキル発動。
กูเหงากูเศร้ากูท้องของจริง ตัวเฮียอะไรดิหลังเหมือนเดิมแล้ว
支配。
ชี้ให้เด้อ
ヴァンガードにアタック。
โอ้เชียด4ใบ
ガード。
2ไม่น่าได้วะ โอเบอร์โล
スキル発動。
เฉียรานุย ลำเฮียอะไรดิเฉียรานุยลำยังได้อยู่
コール。
อย่าพึ่งใจเสียอย่าพึ่งใจเสีย
ヴァンガードにアタック。
ノーガードだ。
บึ้ม
ダメージチェック。ドロートリガー。
โคตรทู
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
โซหนึ่งรุก
スキル発動。
จะไล่เล่น โตเกียวตอนแมปเปิดไหมเกมอะไรวะ ขนมโตเกียว
ガードだ。
โอ้โหเฮียมึงเล่นหมดมือเลยเหรอ
ドライブチェック。
เกมแนวไหนอ่ะ
ドライブチェック。
โอ้โห ขนมปัง
ドライブチェック。
โอ้โห โคตรฟูเลย กูบอด แนวโลกูนเอ้ย น่าสนใจแนวโลกูนอ่ะโอชิเยเตล
ヴァンガードにアタック。
มันไม่เข้านี่หว่าไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นว่ามัน2-3อ๋อเราโคตรหูจริง
ノーガード。
リアガードにアタック。
ขวา เล่นเมสไซยาให้ดูหน่อยครับ
ノーガード。
ได้เลยสุดหล่อรอจบตานี้ก่อน เมสไซยาเดี๋ยวกูโชว์โง่ให้ดูเอง
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
<laughs> เดี๋ยวกูโชว์โง่ให้ดูเอง
スキル発動。
คนไทยสร้างติดตามข่าวสารจากช่องเจ๊กกี้ <laughs> กูโดนเผา
パワープラス。
ไอ้เหี้ยซื้อเมสไซยามาแต่กูเล่นโง่ชิบหายเลย
スキルを発動。
กูรู้สึกกำหมัดกับตัวเองเหมือนกัน
パワープラス。
มารีบจบกูแล้วนะไอ้เหี้ย
スキルを発動。
ลุก
ヴァンガードにアタックだ。
เออตีมากูรับกูพร้อมรับเลย กูรับเลยมึงจะโอเวอร์มึงจะอะไรจัดมา
ノーガード。
ドライブチェック。
คิคิโอเค เกรด2แม่งพร้อมลำใน turn ต่อไปแน่นอน
ドライブチェック。
เล่นซูเปอร์ไซย่าให้ดูหน่อยครับผมซูเปอร์ไซย่า
ダメージチェック。
ฮะ กูว่ามาผิดเกมว่ะเฮีย ได้เวลาฮีโร่ไร้ชาย
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
โอ้โหแล้วมือมึงขึ้นแต่เกรด0น่ะ
スキル発動。
สกิลฮัสโต เฉียระนุยอะ เอาอะไรดีเอาเฮียนี่มาไหนๆก็ไหนๆละ
スペリオルコール。
ได้เวลาฮีโร่แล้วสลอ กูไม่ ride แต่กู stride
ドライブジェネレーション。
เล่นเด็กจกเห็ดไอ้เหี้ยจกเห็ด <coughs> ลงมาอย่าง หล่อเท่เฉียระนุย
スキル発動。
กูอยากเปิดไฟนั้นเธอนะแต่เปิดไม่น่าได้ อยากเปิดไฟนั้นเธอแต่เปิดไม่น่าได้ว่ะ
パワープラス。
19,000กูให้มึงขวดเลย
ヴァンガードにアタック。
ไม่เอาไม่บาสไม่บาส not active not active no no no
ノーガードだ。ダメージチェック。
เกรด3เดี๋ยวจกเห็ดให้ ของกูก็จกเห็ดเหมือนกันนะเว้ยไม่ต้องห่วง โซ1
スキル発動。
โซน้อยน้อยแต่มันไม่ได้เล่นกับโซกูเพิ่งนึกได้ ลุก
支配。
ชี้ให้
ヴァンガードにアタック。
19,000 ไม่ยังก่อน
ノーガード。
กูจำไม่ได้มันใช้อะไร
ダメージチェックだ。オーバートリガー。パワープラス。
แล้วเมื่อกี้กูทำยังไง
スキル発動。
แล้วเมื่อกี้กูทำอะไรอะเนี่ยชี้ให้
支配。リアガードにアタック。
ตีหลังมึงแล้วกันไป ตีหลังมึงแล้วกันง่ายดิ
ノーガードだ。
ドライブチェック。
เกรด3
ドライブチェック。
โอ้โห มือกูพร้อมกันนะเว้ย กันได้เยอะซะด้วยจากที่เห็นเนี่ย แล้วกูจะชนะมึงยังไงอ่ะจบเหอะไอ้เหี้ยทรงเนี้ยกูไม่น่าไปต่อได้แล้วว่ะ แต่อย่างน้อยกู ตีเพิ่มไดหน่อยแล้วกัน
リアガードにアタック。
ノーガードだ。
ตีเพิ่ม
ドライブチェック。
ขอไดเยอะๆหน่อย มือกันแบบจะได้ดีๆหน่อย
ドライブチェック。
เออ
ドライブチェック。フロントトリガー。
มึงยังจะให้อีกอะเนี่ยไม่ต้องให้ก็ได้นะเอาจริงไอ้เหี้ยถ้าจะใบที่3เลยอะ
パワープラス。
รอบต่อไปถ้ามีแจกมิสซิริจะไม่เชื่ออีกต่อไป เอ้ยคราวนี้สัญญาครั้งต่อไปจะมิสซิริของจริงแล้วเพราะกูซื้อมาให้เลย
ターンエンド。
นี่กูสาห์ซื้อมิสซิริของจริงมาเลยนะเว้ย
スキル発動。
スタンドアンドドロー。
เอาดิต่างฝ่ายต่างไม่มีโอเวอร์กันแล้วอะ
ペルソナライド。
สไตล์เจเนเรชั่นตัว
コール。スキルを発動。
สกิลเฮอร์สโตเผากูก็เผามา มีเผาอยู่ใบเดียวแหละมึงจะเผาไปอีกอะ
コール。コールだ。
โอ้มันลำ
スキルを発動。
แน่จริงมึงก็ขี้ใส่กูสิสัตว์
パワープラス。スキルを発動。ヴァンガードにアタックだ。
กูอยากรับแค่แวนการ์ด ให้มือกูหดหน่อยแล้วกันกูจะได้หาการ์ดที่ง่าย
ガード。
คีกูก็ไม่แตะนะจากที่กูจำได้
ヴァンガードにアタック。
รับมา
ノーガード。
ドライブチェック。ドロートリガーだ。
รอตทิกเกอร์
パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ดี
クリティカルプラス。
เล่นแบบของจริงเลยครับแบบนี้โอ้ย
パワープラス。
เราจะไม่เราไม่เล่นแบบของจริงนี่คือยังไงเล่นการ์ดจริงๆเหรอการ์ดจริงๆก็มีอยู่เนี่ยอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ย
ダメージチェック。
<laughs> การ์ดจริงๆมีอยู่
ダメージチェック。
แต่การ์ดจริงกูมาจากอนาคตไปหน่อยวะ
よし、ヒールトリガー。
ไอ้เหี้ยการ์ดจริงกูเกรด3แบบเกรด3แบบเรียกว่าไงวะเกรด3 แบบได้ 3 4ได้เลยอะ
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
4 5รับผมชิวผมชิว ผมชิวครับผมชิว
ノーガード。ダメージチェック。
ผมชิวผมชิวผมรับเลย
ターンエンド。
เชียรานุยมีเนาะโอเคเชียรานุย
私のターン、ドロー。
โอ้โหกูบอกเลย
スキル発動。
พร้อมรำแล้ว กูว่ามันต้องจบในตานี้แล้วแหละ คอลงมาเหอะ
スペリオルコール。
ให้กูใช้ได้ไหม
全力全開よ。
ฝ่ายดูดู
ファイナルターン。
มึงโดนกูเล่นตูดแน่ ไปเลยฉี่แล้วนุ้ย
ドライドジェネレーション。
เออ โดนกูรำตูดแน่ไอ้เหี้ย
スキル発動。
ลุก
パワープラス。
ตีกลางเลยมา
ヴァンガードにアタック。
กันเหลือ6ใบ
ガード。
กูยังไม่จบ โซออกหนึ่ง
スキル発動。
โซกูหมดแล้วด้วยเฮีย
支配。
ชักใหญ่
ヴァンガードにアタック。
ตีอีกรอบ เหลือ5ใบ
ガードだ。
<coughs>
スキル発動。
กูกันเสร็จไว้ก่อน
支配。
ชักใหญ่
リアガードにアタック。
ตีขวา
ノーガードだ。
ドライブチェック。
เกตหนึ่ง
ドライブチェック。
เกตสอง รังอะ มือกูเฮี้ยนี่อะไรเนี่ย ซูเปอร์เรียดโค
コール。
ซูเปอร์เรียดโคบ
コール。
กูยังไม่หมด กูมีเยอะ มือกูเยอะแป๊บนึง หาก่อน นี่เจอแล้ว คอกลางเลย
コール。
มันทำอะไรได้นะกูลืม บาสหนึ่ง บาสหนึ่งจวนหนึ่งไม่เอา เหลืออะไรให้กูลำมั่ง ไป คอลงมาให้หมดอะไอ้เหี้ย กูไม่สนละ
コール。
น่าจะครบแล้วเนาะ เกรดหนึ่งหมดแล้ว เอ้ยเดี๋ยว เกรดสองนั้นกูมีไหม สวย
コール。
คอลงมาได้อีก โดนกูรำตูดแน่เหี้ย 38,000 ขวดไปก่อน
ヴァンガードにアタック。
ノーガードだ。
มันคงไม่มีโอเวอร์รอบ3รอบ 4หรอก
ダメージチェックだ。
กลางไป
ヴァンガードにアタック。
PG อยู่ PG ดูอยู่
スキル発動。
เหลืออีก3ใบ คราวนี้แหละเรามาลุ้นกันว่า3 ใบนั้นจะเป็นใบอะไร
完全ガード。
ドライブチェック。
เกรดหนึ่งโอ้โหโคตรถูก
ドライブチェック。よし、フロントトリガー。
ฟรอนต์ทิงเกอร์
パワープラス。
บวกไปอีก10,000
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ขีเดียวทริกเกอร์ ยัดซ้ายเลยเฮียกูบอก
クリティカルプラス。パワープラス。
ทำไมอันนี้มันไม่นี่วะ กูงง เดี๋ยว บายูแอทแทกอ๋อโอเคมันต้องชักใหญ่ตอนลงมา เขาถามมิสซิลิแม่งจะยากขนาดไหนวะ นั่นดิไม่รู้อ่ะ
ヴァンガードにアタック。
โอ้มันยัง PG อีกใบกู final turn ไม่ได้อ้าว
発動。完全ガードだ。
กูพีโดน PG คมกับเนิร์ด
ターンエンド。
หดเลยกู
スキル発動。
ไก่หดเลยฮะ
スタンドアンドドロー。
เอาดิมือกู14ใบกับมือมึงแค่
ペルソナライド。
2-3 ใบอ่ะเอาดิ แต่มันจะมีภารกิจให้พวกมึงทำก่อนแน่นอน
発動。
ถ้าอยากให้กูแจกเขาเรียกว่าอะไรนะอยากให้กูแจกสิ่งที่มีชื่อว่า
スキル発動。
มิสซิลิ มันจะมีภารกิจให้พวกมึงทำกันก่อน
パワープラス。スキル発動。
เอาดิเฮียมือกู14ใบเลยนะเว้ยมึงโอเวอร์ก็หายไปแล้วมึงคิดว่าจะไหวเหรอ
パワープラス。スキル発動。ヴァンガードにアタック。
มันจะมีโอกาส <coughs> มีโอกาสออกใน black market ไหมมี เศร้าเลย
スキル発動。
หรือว่าสั่งเวอร์ออโรร่า10ตัวกิวาเมะ20ตัวไม่
完全ガード。
วิธีได้นะครับผม
ドライブチェックだ。
กูบอกให้บักเซนก่อนเลยแล้วกันนะบักเซนเอ๋ย
ドライブチェックだ。
ช่องกูนะครับผม
クリティカルトリガー。
ขอ 19,000 ฮะแล้วก็ไปหาช่อง
クリティカルプラス。パワープラス。
คุณอะไรวะ คุณนากินะครับผมขอให้เขา 1,000 เดี๋ยวกูแจก
ヴァンガードにアタック。
ไปทำยังไงก็ได้อะให้ช่องกู 19,000 กับช่องคุณนากิเขา 1,000 อะ สองให้2ใบเลยสวัสดีวันสงกรานต์นะผมสวัสดีวันสงกรานต์นะสุหล่อโตโน่ ใครวะอ่ะเดี๋ยวกูส่งชื่อไปให้
ガード。
ทำยังไงก็ได้ให้เขา 1,000 เลย
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
กูไม่ final turn แล้วกูงอแง คนนี้
スキル発動。
เอาเชี่ยอะไรมาเกรด2
スペリオルコール。
กูไม่มีการ์ดจะ ไอ้นี่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยการ์ดจะ stride อ่ะไอ้สัตว์ stride หมดมือแล้วไป ใบเดียว ใบเดียวใบสุดท้ายกูเอง
ドライドジェネレーション。
stride 3รอบแล้วไอ้เหี้ยชนะไม่ได้สักที แต่คราวนี้กูว่ากูมั่นใจ
スキル発動。
ว่าเด็กกูเอาก่อนแน่เลยเอาไม่ใช่
スキル発動。
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
19,000 ว้าว28
ガード。
เหลือ3ใบ มึงกันยังไงก็ไม่ได้หรอก <coughs> เพราะกูน่ะ บอสหนึ่ง หงายหนึ่ง หงายเฮียนี่ดีกว่า
スキル発動。
YouTube เป็นไรนี้ยังไม่ได้ติดตามนั่นดิกูไม่รู้เหมือนกัน
支配。
กูก็เป็นเหมือนกัน
ヴァンガードにアタック。
เหลือ2ใบ
ガード。
มึงเสพก็ได้แค่ 5,000 เท่านั้นแหละนะ มันจบแล้วล่ะอลคิน
スキル発動。
ฉี่แล้วนุ้ย หายไปซะไอ้เหี้ย intercept มึงอะ คาถานินจา คาถานินจาไปเลย
ヴァンガードにアタック。
ไป
ノーガード。
จบเกมครับผม
ダメージチェックだ。
เรียบร้อยกูชนะสักทีไอ้เหี้ย <coughs>
私の勝ちね。
เออชนะสักที <coughs>
どのファイターにする？
เขาบอกว่าอยากเห็นไม่รู้คนที่อยากเห็นไปหรือยังนะ
どのデッキにする？
ได้เลย มาเลย
どのファイターにする？
เม็ดไซอะ
お願いします。
よし、
ขอความกรุณาด้วยครับผม
始めようか。
จำจีมะเขือ ขอเบียวๆเขาเมสไซยา ได้เลย เฮ้ยมือเดียเนี่ย
スタンドアップ、
スタンドアップ、ヴァンガード。
เดี๋ยวมึงโดนแน่นอนดาว
ヴァンガード。
俺のターン、ドロー。ライド。
เคลเอ๋ยยังไม่ใช่ กูไม่ได้ดู
エネルギージェネレーターをセット。
<coughs> กูไม่ได้ดูภาคดีเลยไอ้เหี้ยความเบียวของไอ้ตัวนี้มันยังไง
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
ขนาดไหนกันวะ เลย
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
กูอ่านชื่อก่อน ไอ้เหี้ย
スキル発動。
ชื่อยากยาก เอลวิสเมสเซีย
スキル発動。クレストをセット。
คริสโตโดโซโต ซูเบริโอโคไม่ใช่
コール。
ได้เวลาขวดแล้ว 8,000 ตีวันแล้วสลอ
ヴァンガードにアタック。
ノーガードだ。
ชอบคุณนะ
ダメージチェック。
แต่ไก่ดำ19,000มาเราไปแจกวิสลีกันปีหน้า <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ยขาดแค่ 5 เดี๋ยว
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
เขากับกูห่างกันนิดเดียวเองนะของเขาขาด200ของกูขาด500ไอ้เหี้ย มันก็ไม่ได้เยอะนะหมื่น
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ยนี่ 18,000แล้วสุด
ノーガード。
ドライブチェック。
หล่อกู 18,500แล้ว
クリティカルトリガー。
โอ้โหคิดโคด้วย
クリティカルプラス。
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนเล่นเอา
パワープラス。
ダメージチェック。
<coughs>
ダメージチェック。
เออเรียบร้อย เป็นไงพลังของเบเซีย
ターンエンド。
俺のターンだ。
ดโร
ドロー。ライド。スキル発動。
เดี๋ยวนะเราเกรด2เรายังไม่ต้องการแดมใช่ไหมแต่ก็ รับหน่อยละกันเนาะเพราะว่า
ヴァンガスキルを発動。
ออเดอร์มันใช้ บาร์
パワープラス。
Power Plus pattern เดิมๆอ่ะกูรับอยู่แล้ว
ノーガード。
ドライブチェック。
เช็คมาไอ้เหี้ย
ヒールトリガー。
heal trigger ไอสัตว์ heal ได้ซะด้วย
パワープラス。
กูโดนเกลียน
ダメージチェック。よし、フロン トトリガー。
front trig โอ้โห ให้ใบนี้ดีสิ
パワープラス。
<coughs> กูนี่กระอักเลยทีเดียว
ターンエンド。
เธอเป็น
スタンドドロー。
ดรอ ไร ทิ้งเป็นเกรด2
ライド。
เรายังไม่ บุกอะไรมากเนาะเราใช้เกรด2ตีไปเลย
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
เช็คมา
ドライブチェック。
ไม่ออกไอ้เหี้ย ไอ้ตัวนี้ทำอะไรได้นะกูลืมละ
ダメージチェック。ドロートリガーだ。
Draw trigger โอ้โห
パワープラス。
ฮะลุกได้เหรอโอเครับทราบ โอ้ยจะให้กูตีอีกไอ้เหี้ยตีมันไม่เข้าแล้วแต่ทรงเนี้ย
ターンエンド。
俺のターン、ドロ
มันควรรู้นะถ้ามันไม่มี skill อะไรมึงตีไม่เข้าแล้วอ่ะมึงอยากให้กูตีเลยเหอะ
ー。ライド。スキルを発動。
มันอับอายชาวบ้านเขา